นี่ครับเราอยู่ที่หน้าร้านเย็นตาโฟตอแหลเลยครับผมอยากกินเส้นใหญ่โฟยำบะหมี่ต้มยำขาหมูแห้งเดี๋ยวน่ากินนะเนี่ยดูขาหมูดิ โอ้โห ดูดู นี่ครับขาหมูฮะ อืม เฮ้ยเนื้อนุ่มมากเลยบวบดีหายเลยอะ ตัวต้มยำมันจะมีความเปรี้ยวเผ็ดนิดๆแล้วพอผมใส่หวานลงไปอ่ะมันกลายเป็นมีทุกรสเลยครับผมผ่านมาบ่อยมากครับยังไม่มีโอกาสเข้ามากินร้านเขาสักทีครับวันนี้มีโอกาสเข้ามากินร้านร้านนี้นะอยากลองมากครับ ถึงแล้วครับทุกคนนี่ครับเราอยู่ที่หน้าร้านเย็นตาโฟตอแหลเลยครับคือคนเขาก็เข้าเรื่อยๆนะนี่เขาขยายร้านแล้วเมื่อก่อนเขาจะขายแบบตั้งอยู่ตรงนี้เลยนะเรายังไม่มีที่นั่งที่นั่งไม่ไม่กี่โต๊ะแค่สมัยบอสกินอะ
ก็หลายโต๊ะแต่เขาจะตั้งอยู่ข้างหน้าแต่ก่อนที่ผมมา
ใช่ไหม เอาเหรอ ไปครับข้างในอุ้ยเดี๋ยวมีข้าวเขามีข้าวขาหมูนานแล้วปะ
มีนานแล้ว
เอาเหรอ
ขาหมูมีอยู่แล้ว
ไม่ผ่านทุกครั้งไม่เคยได้กิน
เขาจะมีต้มยำมีเย็นตาโฟมีขาหมู
อ่ามีทั้งต้มยำเย็นตาโฟขาหมูเอาอะไรไหมเดินเข้าไปเลยไหมต้องถามเขาไหมว่าอะไรเด็ดหรือบอสแนะนำพี่
ส่วนใหญ่ก็ไปกินเย็นตาโฟแล้วผมก็ชอบต้มยำ
เราลองทุกอย่างเลยไหม ไปครับ
ข้าวไทย
เดี๋ยวน่ากินนะเนี่ยดูขาหมูดิ โอ้โห
พี่พีท
ดูดูครับ
กินเยอะเหมือนในคลิปไหมพี่
ไม่เหมือนครับ
อ้าวอ้าว
อ่ะพอพอผมเล่นแบบนี้เขาไปต่อไม่เป็นแล้ว ผมกินแค่อิ่ม
หนูติดตามพี่ทุกคลิปนะ
ผมก็ติดตามร้านนี้ทุกครั้งเลยครับผ่านมาไม่เคยได้แวะเข้ามาสักครั้งเลยครับผม
ก็ผ่านอยู่ไหมพี่ไม่มาสักที
ผมอยากมากินตั้งนานแล้วออฟฟิศก็อยู่ตรงนี้ไอ้ไอ้ผมกินเหรอพอพอดูหน่อยขอดูหน่อย
มีบริการส่งถึงออฟฟิศนะพี่ถ้าอยากวันหลังอยากทาน
นี่ จริงปะเนี่ยเอาได้นี่ดูขาหมู นี่เรามากินเย็นตาโฟไหมเหรอต้องลองทุกอย่าง ส่วนมากคนเขาสั่งเมนูไหนเอาแบบเด็ดๆเด็ดๆเลยอะ
ถ้าส่วนมากเด็ดๆมันก็จะเป็นโฟยำ
โฟยำ
อ่าแล้วก็จะมีขาหมู แล้วลูกค้าก็จะชอบกินเล้ง
อ๋อเล้งด้วยโอ้มีเล้งด้วยอ่ะ
แล้วก็ตอนนี้ก็มีเมนูใหม่เป็นพวกก๋วยเตี๋ยวต้มยำขาหมูก๋วยเตี๋ยวขาหมูเข้ามา
อ๋อเอางี้เดี๋ยวเราสั่งให้ดูแล้วกันว่ามีอะไรบ้างนะแต่เด็ดๆก็เป็นพวกโฟยำอะไรอย่างเงี้ยครับผมไปเข้าไปนั่นเดียวเขาจะได้ขายของเนาะ บะหมี่ต้มยำแห้งขาหมูเออขาหมูแห้งข้าวขาหมูแค่นี้พอนะ
กินเยอะอยู่นะ
ฮะ
กินเยอะอยู่นะ
จริงไม่ใช่อันนี้คือเราสั่งไว้สี่อันบอกว่าผมอยากกินเส้นใหญ่โฟยำบะหมี่แห้งโฟยำบะหมี่ต้มยำขาหมูแห้งข้าวขาหมูอยากจะรู้ว่าเป็นยังไงนะครับแต่เห็นเขาบอกว่ารสชาติดีอยู่นะเพราะว่าเขาขยายจากร้านเล็กๆเลยนะมีประมาณ สาม สี่ ห้าโต๊ะเองปะตอนสมัยผมมาซื้อออฟฟิศแรกๆเลยอยู่แถวนี้ผมผ่านมาบ่อยมากครับยังไม่มีโอกาสเข้ามากินร้านเขาสักทีครับวันนี้มีโอกาสเข้ามากินร้านร้านนี้นะอยากลองมากครับ มาแล้วครับเย็นตาโฟยังไม่มาอยู่นี่คือต้องบอกว่านี่ขาหมูมาก่อนคือเย็นตาโฟเนี่ยคนขอคิวเยอะนะครับเราก็ได้มาเป็นขาหมูก่อนเร็วๆเลยครับนี่ใส่มาน่าสนใจมากเขาจะมีพริกให้แต่ผมไม่ใส่นะแล้วก็ ใส่น้ำส้มไป ดูดูดูชิ้นดูชิ้นดิ เนี่ยเห็นป่ะชิ้นแบบ ลองดูชิ้นใหญ่ชิ้นใหญ่อันนี้เนื้อนะ นี่ครับผมทุกคนนี่ครับขาหมูฮะ อืม เฮ้ยเนื้อนุ่มมากเลยบวบดีหายเลยอ่ะ อันนี้หนังหนังทุกคนอันนี้หนัง หนังครับ อือหือ ขาขาหมูอร่อยเนี่ย อือหือ อือหือ อืมอ๋อ อะไรมาก่อน
โฟต้มยำน้ำเขามีเขามีอะไรด้วยเหมือน
โฟต้มยำ พริกเผาเปล่า
เครื่องเครื่องโฟอ่ะ
นะแต่ว่าอันนี้เรากินรีบกินให้หมดก่อนดีกว่าเดี๋ยวน้ำมันจะอืดนะ
ต้มย
นี่ไข่ไข่ อืม อืม
ครับ
อืม หมดจริงว่ามันเคยเป็นอะไรอ่ะจานนี้
แทบไม่ต้องล้างจาน
มากินน้ำก่อนอันนี้อะไรวิ
บะหมี่ขาหมู
อันนี้คืออะไรคุกคิกเหรอหรืออะไร นี่ทุกคนบะหมี่ขาหมูเป็นแห้งครับ
ำอุ้ยแล้วให้หมูชิ้นใหญ่ขนาดนี้เลยอ่ะ
อ่าอันนี้เป็นใหญ่ใหญ่โฟยำน้ำครับบะหมี่แห้ง โฟยำจะให้รู้ว่าน้ำซุปเขาอร่อยหรือเปล่ามันชิมตรงนี้ได้นะเพราะว่าเขาน่าจะใช้อันเดียวกับ หอมหอมหวานหวานมันออกเป็นหวานหวานนะครับนี่เขาจะมีแบบนี้มาให้ผมไม่รู้ว่าเป็นพริกเผาเป็นพริกอะไรของเขานะที่เป็นพริกแบบเนี้ยผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นอะไรนะครับอ่ะลองดู ละลายกับน้ำดูครับดูสีใช้ได้เลยนะที่จริงเขามีผักแค่แหละแต่ผมคงไม่ได้ใส่เครื่องเขาก็มีเป็นแบบพวกเกี๊ยวลูกชิ้นปลาเกี๊ยวปลามีหมึกกรอบมีเลือดฮื้อกล้วยแล้วก็เหมือนลูกชิ้น แคะแล้วก็เต้าหู้ทอดนะครับ มาลองชิมหน่อยลองชิม โอเคนะ มีความเปรี้ยวๆแล้วหอมถั่ว จะไม่ได้ออกไปทางเผ็ดถ้าใครชอบกินเผ็ดเนี่ยก็ใส่เพิ่มเอาแต่ผมว่าโดยรวมเนี่ยรสชาติเนี่ยปรุงง่ายน่าจะทำให้อร่อยง่ายนะครับแต่ว่าผมกินแบบนี้เลยก็ได้นะเพราะว่ามันมีความเปรี้ยวความ เผ็ดนิดๆอยู่แล้วนะครับ อืมอร่อย อืม มีด้วย ลูกชิ้นลักบี้ อืม ลูกชิ้นปลาเขาดีนะไม่ได้คาวครับอร่อยก็ใช้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวลองกินชิมเลือดดูมั้ง ลูกชิ้นแคะครับ ลูกชิ้นแคะอร่อยนะอืม ใช้ได้ครับใช้ได้อันนี้มีหือกล้วยหือกล้วยกับปลาหมึก
ร้านให้มา
มา เล้งมาครับ
โหแล้วดูเล้งนี่มีแต่เนื้อ
อืมลองชิมดูได้ไหมว่าซุปที่มันอยู่ในเล้งมันจะหวานขนาดไหน โอ้โคตรหวานโคตรอร่อยชิมเส้นบ้าง เส้นใหญ่เขาก็มีความแบบเหนียวหนุบพอดีเลยนะผมนั่งโต๊ะข้างในใช่ไหมไม่ได้หันไปข้างนอกคือตอนนี้คนเต็มร้านเลยครับไม่มีโต๊ะว่างเลยทุกคน มียืมเล้งด้วยว่ะ ไปถ่ายอินเสิร์ตข้างหลังครับผม
ขอพูดนิดนึงวันนี้เป็นวันแรกนะอันนี้ผมพูดจริงผมเห็นอะไรนะเขาเรียกนะ insert แล้วอยากกินก่อนเลยเป็นวันแรกเลยอันนี้พูด
อันนี้บอกหรือว่าไอ้ท็อปหยุด
มามามา insert ก่อนพี่พี่ดู insert
เป็นครั้งแรกที่อยากกินของ insert
ใช่
กิน นี่ก่อนเดี๋ยว
โอ้โหนี่น่ากินสุดเลย
บะหมี่แห้งขาหมูดูขาหมูชิ้นแบบดูดีเนื้อหนังแบบนี่เนื้อหนังแบบ ข้างล่างเขาคลุกเขาใส่นี่มาให้แล้วนะเพราะฉะนั้นเนี่ยบะหมี่แห้งเนี่ยเริ่มกินง่ายปรุงง่ายครับทุกคนแต่อย่าปรุงเหมือนผมนะ ผมกินแบบง่ายๆของผมต้องคนในนี้ด้วยนะเพราะมันมีพริกพริกเผาเหมือนที่แกที่อยู่ในชามเย็นตาโฟ คนให้ทั่วครับไปครับ มีคนขาหมูเป็นหนังขาหมูกับ
โอ้โหน่ากินมาก
อันนี้น่ากินครับอร่อยด้วยอร่อยด้วย หนังขาหมูเมื่อกี้มันจะมีความเค็มๆหอมๆขาหมูใช่ป่ะแต่ตัวต้มยำมันจะมีความเปรี้ยวเผ็ดนิดๆแล้วพอผมใส่หวานลงไปอ่ะมันกลายเป็นมีทุกรสเลยอ่ะคนผมว่ามันอร่อยดีพอกินพร้อมกันเนี่ยมันแบบเฮ้ยรสชาติในจานนี้มันออกมาเด่นมากๆผมชอบนะส่วนตัวผมชอบมากเลย เห็นไหมครับ นี่เป็นเนื้อขาหมูแล้วกินพร้อมกับบะหมี่ กินอย่างนี้มันสะใจดีนะ
สิบปากว่าไม่เท่าตาเห็น
บอสตะเกียบที่พี่กินอ่ะบอสจะกินเมนูไหนสั่งมาลองมา
ไอ้บะหมี่ขาหมูก็อยากแต่ปกติไม่ไม่ได้เคยลองเลย
บอสเคยมากินไปสิบครั้งครั้งครั้งที่สิบเอ็ดแต่นานแล้วนะนานมากแล้วนะบอสว่ารู้สึกว่ารสชาติอะมัน drop ลงนิดนึงแต่ว่าหลังจากนั้นบอสไม่ได้มาแต่ว่าผมอยากมาลองก็เลยมาลองแต่บอสบอสถามพี่วันนี้พี่ว่าพี่ว่าโอเคนะเอาเหมือนเดิมป่ะล่ะที่เคยลองครั้งสุดท้าย
เออต้มยำไม่งอก ผมสั่งให้พี่บอสดิ
พี่คะขอเล็กต้มยำไม่งอก
รสจะจัดป่ะ
เออไม่จัดรสปกติ
น้ำเนาะ
น้ำไม่แห้ง
น้ำ
อ่ะเมนูที่บอสลองครั้งสุดท้ายก็อันนี้ป่ะ
ใช่
อ่า นี่ครับทุกคน
จานต่อปาก
อืม นะคำสุดท้ายจานนี้ครับผมทุกคนนี่ฮะ
อันนี้นะ อ่า
อืม ผมชอบเมนูนี้ ทุกคนเรามาจานนี้มั่งบะหมี่แห้งยำโฟ ไม่ผักที่จริงมันต้องมีผักนะแต่ผมกินไม่ผักและนี่ของอะไรอ่ะ
นี่พี่บอสพี่บอส
บอสสั่งน้ำหรือแห้ง
สั่งน้ำมา เพราะเขาลืมใส่น้ำให้
อันนี้เป็นแห้ง
เขาบอกว่าเอาน้ำเทใส่ได้ไหมเหมือนกัน
เออเขาตักน้ำให้หน่อยอันนั้นไม่ร้อนแล้ว
เขาจะลองกินครั้งใหม่เอาอร่อยเลย
เออเขาลองครั้งใหม่คุณจะแบบผมอุตส่าห์จะสร้างความทรงจำใหม่ๆอะไรให้เขา แบบไม่ต้องปรุงนะทุกคน นี่ทุกคน แต่ชอบ ที่ใส่กับขาหมูอะ ว่ามันเจ๋งว่ะ
เป็นน้ำละ
เดี๋ยวผมจะกินไอ้นี่
เมื่อกี้เป็นแห้ง
รสรสจะจัดอยู่เหมือนเดิมไหมอ่ะบอสคนก่อนเลยของบอสอะ
เอาคนไงตาย
อ้าวไอจูนถือกล้อง
อ่าคนให้คนให้
ไหนให้บุ๋มเป็นคนให้อะ
<laughs> เอาเข้าปากตัวเองตลกเลยนะ
อันนี้เป็นไอ้เนี่ย บริวารชิมให้ก่อน
ไอ้พวกไอ้เนี่ยฮองเต้อะ
อ่ะ มึงลองชิมดูมึงลองชิมดู
เอาคนทั่วๆเลย
นี่รู้แล้ว
เอ้ยอาจจะเพราะไม่ได้กินเองหรือเปล่าเออเอาเนี่ยมาเนี่ยเอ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 าเนี่ยไม่ได้กินเออไม่ได้แบบไม่ได้กินเองหรือเปล่าเออ
มึงต้องปรุงเว้ยเพราะเมื่อกี้เขาปรุงแล้วมันไม่ใส่น้ำอ่ะการใส่แห้งกับน้ำมันปรุงไม่เหมือนกันนะ
น้ำส้มตบไปนิดนึงอ่ะ
เออใส่น้ำต้มใส่
คล้ายๆเดิม
คล้ายๆเริ่มแบบ แบบรอบ
รอบที่หนึ่ง
อ๋อ
เออเออพี่ว่าจริงๆแล้วอะตะเกียเขาปรุงให้บอสผิดด้วยเลยเพราะเลยป่ะบอสสั่งเขาทำแห้งมาใช่ป่ะแห้งเขาอาจจะใส่ปริมาณไอตัวเครื่องนั้นอะไม่เท่ากับน้ำมันเลยทำให้รสชาติสู้น้ำไม่ได้เขาจะว่าน้ำมันต้องแบบผสมน้ำใช่ไหม
โอเค
รสชาติมันต้องจัดกว่าพี่แนะนำบอสให้บอสกินอะไรรู้ป่ะแห้ง
เย็นตาโฟแห้ง
ขาหมูเพราะว่าเย็นตาโฟอ่ะน้ำจะมีความหวานใช่ไหมนิดหนึ่งแล้วมีความเผ็ดบางๆแต่พอเป็นขาหมูที่มันมีรสชาติเค็มแล้วพอมันกินเข้าไปอ่ะลองสั่งมาดูอีกจานไหมให้บอสชิมบะหมี่แห้งต้มยำขาหมูเดี๋ยวบอสลองชิมอันนั้นดู อ่ะอันนี้เราลอง
แสดงว่าพี่ชอบอันนั้นใช่ไหม
ปลายปลาหมึก
ไปครับ
อืม อืม หมดแล้วคุณ เดี๋ยวรอบะหมี่แห้งของบอสหน่อย
ชอบอะไรสุดเนี่ยสี่อย่าง
ตรงนี้เหรอถามว่าชอบอะไรสุดผมชอบจานที่ผมบอกเลยแห้งต้มยำขาหมูแต่ผมบอกว่าถ้าเป็นแห้งต้มยำโฟขาหมูก็น่าจะอร่อยนะเพราะขาหมูอ่ะมันจะมีความเค็มความหอมเนี่ยพอใส่เข้าไปปุ๊บเนี่ยไอ้ความเค็มของขาหมูเนี่ยมันจะทำให้มันไปกลมกล่อมกับตัวต้มยำหรือเย็นตาโฟต้มยำมาแล้วของของเรามาแล้วบอสอ่ะทุกคนดูนะผมเอาเกี๊ยวหลบนะ
เข้าคนครับ
นี่แล้วดูดิเนื้อหนังปักด้วยปักนี้นี่ นี่นะแบกเอาขาหมูเนื้อหนังออกมาก่อนว่าเห็นไหมมันจะมีเครื่องปรุงต้มยำของเขาอยู่ตรงนี้เห็นปะอยู่ที่เส้นตรงเนี้ยเอาต้องเอามาขยี้กับเส้น เดี๋ยวพี่จัดเป็นคำให้เรียบร้อยเลยด้วยเดี๋ยวจัดคำให้เดี๋ยวจัดคำให้ อ่า
โอ้โหคอลลาเจนเต็ม
นี่ เนื้อนิดเนื้อหน่อยอ่ะผมผ่านไปให้บอสเลยนะทุกคนลองดูอันนี้อันนี้คือแบบธรรมชาติยังไม่ปรุงนะบอสยังไม่ปรุง แต่ปกติพี่จะกินหวานกว่านี้พี่ว่ามันมีความเค็มของขาหมูว่ามันหอมกินแล้วมันแบบมันเข้ากันอะ
อร่อยอร่อย
เนาะขาหมูมันมีความเค็ม
ขาหมูหวานหวานหวานเค็มเค็ม
อ่ะมึงอ่ะมึงเอาเอาที่มึงชอบแล้วปรุงรสที่มึงชอบแต่ว่าเป็นพี่พี่เป็นคนกินรสหวานไงแต่ละคนกินไม่เหมือนกันไงเนี่ยเดี๋ยวกูช่วยเดี๋ยวกูช่วย
โปรยโปรย
อ่ะ ลอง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 
ประชันหน้า
ไปดิ
ประชันหน้า
ไอ้ไง
อร่อยอร่อย
มันมีความหอมอะใส่น้ำส้มไปหน่อยอร่อยเลยเหรอ
อร่อยใส่
อ๋อเห็นไหมเรากินรสเนี่ยต่างกันเพราะว่าไอ้ตัวแห้งของเขาทำมาดีนะแล้ว
คือเบสเบสอร่อยอยู่แล้ว
ขาหมูมันอร่อยมากไงก๋วยเตี๋ยวเนี่ยมันควรที่จะต้องปรุง ตามใจชอบนะบอลเนาะมัน
ใช่ตามที่ตัวเองถนัดอยากกินติดหวานติดเค็มติดเปรี้ยว
ใช่เพราะว่าเรากินรสชาติไม่เหมือนกันบางคนผมเป็นคนกินหวานผมก็จะปรุงหวานอย่างบอสใส่เปรี้ยวไหนป่ะก็ถูกใจมากขึ้นแต่อย่างพี่อ่ะพี่ใส่หวานไม่หน่อยพี่ชอบแหละถ้าเป็นแห้งแล้วแต่นั้นเพราะฉะนั้นนะครับทุกคนใครอยากมาร้านเย็นตาโฟตอแหลนะครับผมตรงข้ามปั๊มบางจากนะครับเส้นนวลจันทร์เลยนะครับแวะมาได้เปิดตั้งแต่สี่โมงครึ่งจนถึงตีหนึ่งนะครับทุกวันวันหยุดเขาเนี่ยแล้วแต่อารมณ์เจ้าของร้านนะครับว่าเขาจะหยุดเมื่อไหร่นะครับอยากให้ลองมากินดูแล้วกันแต่ถ้าเป็นผมแนะนำนะส่วนตัวที่ผมชอบมากๆเลยคือเมนูเกี่ยวกับแห้งแล้วก็ใส่ขาหมูฝากบอกต่ออยากให้ลองมากินเมนูนี้ดูหรือว่าใครเคยมากินแล้วคุณเคยกินเมนูแบบที่ผมกินหรือยังแล้วคุณกินแล้วคุณชอบหรือเปล่าแต่ส่วนตัวผมอะผมชอบนะก็ฝากคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เทปนี้ด้วยนะครับผมโดยรวมพี่ว่าโอเคนะ
ใช่ ก็ถูกใจ โอเค
แนะนำอันนี้ครับผมแห้ง
ได้เมนูใหม่
เหมือนกันนะเหมือนกันนะ
ผมไม่เคยสั่งเลยนะ
อันนี้ อันนี้บอยไม่เคยสั่งฮะ
เออ
นี่มาลองให้แล้วเดี๋ยววันหลังบอยก็มากินเนี่ยแห้งขาหมูจะเป็นต้มยำต้มยำโฟได้หมดแต่เป็นแห้งขาหมูครับฝากด้วยครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับสวัสดีครับ
เดี๋ยว